สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องเมษาพาเที่ยวนะคะวันนี้นะคะเมย์ก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะคะอันนี้ก็คือประการไปต่างประเทศครั้งที่สองของเมย์นะคะทุกคนก็ทำคลิปมาเยอะเลยแต่เพิ่งที่มีเวลาจะมาตัดลงนะคะก็นี่เลยก็วันนี้แหละที่เราจะลงคลิปใน YouTube ครั้งแรกนะคะนี่เลยไปติดตามกันเลยค่ะ
อันนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะบินจากอุดรนะคะ ไปสุวรรณภูมิ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้วนี่เลย เราบินกับสายการบินไทยนะคะ ก็จะแจกขนมนะคะ ตอนนี้เรา land แล้วนะคะ ถึงกทมเรียบร้อยเลย นี่เลยนะคะ แล้วก็เช็คอินเข้าห้องนะคะ ห้องเราก็คือแบบสวยมากนะคะ น่าอยู่นะคะ นี่เลยมีสระว่ายน้ำด้วยข้างหน้า แล้วก็ตอนค่ำก็คือบรรยากาศดีเลยมากนะคะ นี่เลยตอนเช้ามาเราก็จะเริ่มบินไปที่คุนหมิงแล้วนะคะ อยู่บนเครื่องแล้วก็ใช้เวลาบินสองชั่วโมง ไม่นานมากนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มบินไปที่คุนหมิงแล้ว การบินไทยก็คือเลี้ยงดีมากนะคะ แจกทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะถึงคุนหมิงแล้วนะคะ
อ่าเริ่มเป็นฝนลงมาแล้ว แต่ก็อย่างที่กราบเรียนว่า
นี่เลยเราถึงประเทศจีนแล้วนะคะ ก็คือสะอาดมากนะคะทุกคน
เอ่อเดี๋ยววันไหนวันวันหนึ่งเนี่ยแต่ละวันเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวจะกราบเรียนทุกท่านว่า
ดูดีถนนเขาคือไม่มีเศษขยะแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ
มีคนนอนอยู่นะคะ หลับกันเป็นระนาวเลย
นี่ทุกคนเชื่อไหมบรรยากาศข้างนอกคือเป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ทุกคนแต่ว่ายังไม่ค่ำเลยที่จีนนะคะ คือค่ำช้ามากนะคะ
นี้นะคะเราก็มาทานข้าวนะคะเป็นอาหารเย็นนะคะก่อนเราจะเข้าที่พักอยู่ที่ต้าลี่นะคะทำไมหน้ามืดจังเลยวะ
ค่ะก็คือกับข้าวที่เราทานนะคะ อยู่ที่เมืองหนาวเขาก็จะเน้นแบบเป็นพวกมันๆเผ็ดๆนะคะ เพราะว่าเขาหนาวมากนะคะ ก็จะประมาณนี้
นี่นะคะทุกคนเราก็มาเข้าห้องน้ำที่จีนนะคะทุกคนห้องน้ำส่วนมากก็แบบเออตามเครื่องตามเราแล้วมีแต่แบบส้วมที่นั่งแบบหยองอะทุกคนมันไม่มีรับซักพุงซักฟูกอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้เข้ากินอะไรมากแต่ไม่รู้ที่โรงแรมว่าที่อื่นจะเป็นไหมแต่ว่าที่นี่ก็คือแบบมาเลยก็อันนี้นะคะเป็นส้มนะคะใหญ่มากเลยนะคะว้าวลูกนี้นะคะคือใหญ่มากอืมอืมอาหารนะคะคนส่วนมากก็จะใช้รถไฟฟ้ากันนะคะอยู่ที่นี่เราก็จะกินเป็นตัวนี้เลยขนมนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะจ๊ะคนเรากำลังจะเดินถนนคนเดินกันนะคะอยู่ที่ต้าหลีนะคะนี่เลยก็จะเป็นแบบส่วนมากก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านอาหารนะคะนี่ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะทุกคนนี่เลยก็จะเป็นร้านของเก่านะคะเดี๋ยวจะเพียงให้ดูไปทีละร้านนะทุกคนเราก็ซื้อขนมตัวนี้มานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะเอออย่าว่ากินมาละอืมมันก็กินเวียดนามอืม
เนี่ยย่างคนเดียวเลยเนี่ยเรากินด้วยเรา
เดี๋ยวเนี่ยจริงๆอืมอือหือแดนเอาเขาถือเนี่ยเออขนมมันแคนนะคะทุกคนมันก็เป็นขนมปังธรรมดาเป็นขนมปังธรรมดานะจ๊ะ นี่นะคะ เมืองที่เป็นแบบ สวยมาก ตอนนี้มากินหม่าล่านะคะทุกคน แล้วก็เป็นร้านที่แบบสตรีทฟู้ดอะ แล้วมีแต่คนจีน มึงแล้วมันมีเนื้อหมาด้วย แล้วมันมีเนื้อแกะด้วย แล้วมันแบบ มีแต่อาหารที่กินไม่ได้ทั้งนั้นเลย เหนื่อย
คุณน้าไปไหนแล้วคุณน้า ทำไมไม่เห็นคุณน้า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองโบราณต้าลี่นะคะ นี่เลย สวยมากก็จะเป็น feel แบบ จีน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 นะคะ จีนนะคะ นี่คนมันสวยมาก โอ้โห เดี๋ยว
ก็จะเป็นเมืองโบราณต้าหลีนะคะ ทุกคนสวยมากนะคะ ก็จะแบบประเทศจีนเขาจะอนุรักษ์แบบพวกแบบนี้ไว้อยู่แล้ว
อุ้ยเกือบตก
ก็คือที่ไหนก็จะเป็นทรงจีนบ้านทรงจีนบ้านแบบสมัยโบราณของเขานะคะทุกคน
ตัวเราขึ้นไปข้างบนไหม
นี่นะคะเราก็พาเดินชมนะคะ เมืองโบราณต้าหลีนะคะ ทุกคนทุกซอกทุกมุมเขาก็คือเน้นหินนะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นแบบทรงเก่าๆนะคะ ทรงจีนสมัยเก่านะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบว่า เลิศอะทุกคนเออชอบชอบแบบนี้ชอบบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ก็คือใช้ชีวิตแบบง่ายสบายๆเลยนะคะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ของเรานี่เลย อันนี้จะเป็นซากุระต้นแรกนะคะ ที่เราเจอก็คือ เราเพิ่งไปแล้วก็เพิ่งเจอต้นแรกในชีวิตนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอซากุระเลย อันนี้ก็จะมาทานอาหารอีกแล้วทุกคนกินทั้งวันทั้งคืนโอ้โห อันนี้จะเป็นหมี่ซั่วนะคะ ก็จะจืดๆเผ็ดๆแล้วก็น้องเป็ดน่ารักมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยเจอเป็ดแบบนี้ อันนี้คือพูดอะไรไม่รู้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ยิน ก็คือเอามาใกล้หน้าแบบสุดมั่นใจสุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเมืองของเขานะคะ ทุกคนเวลาแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาแบบ โอเคแบบถนนดีรถไม่สึกหรอนะคะ นี่เลยเราก็เดินทางนะคะ ไปที่ช่องแคบเสือกระโจนกันนะคะ ว้าวมากนะคะ ทุกคนมันสวยมากเหมือนแบบภาพแบบ วาดไว้หรือว่า เหมือนในฝันนะนี่นะคะก็คือแบบทางขึ้นทางลงไปถ้ำเสือนะคะ ก็จะลงลิฟต์แบบนี้ชันมากนะคะ แต่ว่าข้างๆก็เขาทำแบบสวยมากนะคะ คือจีนทำได้ทุกอย่าง
บันไดเลื่อนบาร์ที่ มากนะคะเราจะไปข้างล่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ
เดินทางอีกแล้วนะคะ ทุกคนประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มาก แล้วก็ใช้เวลาการเดินทางแบบนานมากกว่าจะถึงแต่ละที่นะคะ เพราะว่าทริปนี้เรามาก็คือธรรมชาติล้วนๆเลย ก็เดินทางประมาณ เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงอะกว่าจะถึงแต่ละที่นะคะ คือนั่งรถกันไป ฉ่ำๆ
เฮ้ตอนนี้เราอยู่โรงแรมนะคะ อากาศแบบ หนาวมากนะคะ เรากำลังจะไปที่เมืองโบราณนะคะ โรงแรมก็จะเป็นสไตล์แบบทิเบตทิเบตจีนจีนนะคะทุกคนก็เป็นเมืองเก่านะ แต่ตอนนี้คือหนาวมาก Oh my god โอ้ ทุกคนดูเมืองสีโคตรสวยเลย สวยมาก
คืนนี้นะคะเป็นคืนที่สองเราก็จะมาพักที่ทิเบตนะคะทุกคน นี่เลยแฟนเราก็ไม่รู้ไปเต้นอะไรกับเขานะคะก็คือไปรำใส่เลยหมอลำบ้านเรานะคะใส่หูฟังนะคะแอปเข้าไป ดูจากเสียงหัวเราะนะคะก็คือแบบไม่ไหว <laughs> เต้นมั่วนะคะ นี่เลยเราก็จะมาหมุนระฆังก็คือคนประมาณแสนล้านคนนะคะอยู่ที่ ระฆังทิเบตตรงนี้นะคะก็คือแบบสวยจริงๆอ่ะเออทุกคน
รถชาวบ้านมีแต่รถชาวบ้าน ก็มีรถเก๋งหกหกคนห้าคนแล้วแต่
ตอนนี้เช้าแล้วนะคะวันนี้เราจะขึ้นที่สูงนะคะกว่าเดิมก็คือ
ว่าคิวใครบางคิวห้าข้างล่างยังไม่อากาศร้อนนะแต่เย็นๆอยู่นะชาวบ้านอย่าอย่าอย่าร้อน
นี่เลยเราจะขึ้นไปบนภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ นี่แต่ว่าเราจะแวะมาที่ วัดซงจ้านหลินนะคะเป็นวัดของทิเบตนะคะทุกคนก็คืออยู่ติดกับภูเขาหิมะมังกรหยกสวยมากนะคะ นี่วัดซงจ้านหลินทิเบตนั่นเองค่ะเหมือนได้ขึ้นมาหลังคาโลกนะคะแล้วก็มาหมุนระฆังอีกแล้วจ้าก็คือใครได้หมุนระฆังคือนับเป็นว่าโชคดีนะคะทุกคนนี่เราก็มานั่งมุมนี้ก็คือแบบสวยเกินคำบรรยายสวย แบบตาแตกนะคะแล้วเราก็มาทานกาแฟนะคะทุกคนก็คือเป็นกาแฟ ลาเต้ร้อนที่แบบอร่อยมากนะคะทุกคนอร่อยจริงๆอันนี้จะเป็นทะเลสาบนะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำไม่มีนะคะ แล้วก็ทานข้าวอีกแล้วนะคะก็คือทานข้าวประมาณสี่มื้อต่อวันนะคะก็คือกินกันจนท้องแตกนะคะ นี่เลยกินเป็ดนะคะจนจะบินกลับไทยได้แล้วนะคะนี่เลยวิวข้างทางคือแบบมันตะโกนอะทุกคนวิวตาแตกวิวตะโกนอะ ชอบมากนะคะภูเขาสีเขียวแล้วก็มีภูเขาที่มีหิมะอยู่ข้างบน นี่มองไปทางไหนก็คือละลานตามาก ก็คือพี่จีนเขามีทุกอย่างเลยนะคะ นี่แล้วเราก็มาถึงนะคะเป็นโบราณลี่เจียงนะคะทุกคน นี่โบราณลี่เจียงคนก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าที่นี่คือแบบ มีทุกที่โบราณแล้วก็ดอกไม้คือสวยแบบสวยมากนะคะทุกคนดอกไม้คือแบบเราประทับใจดอกไม้เพราะว่ามันสีสันแบบสุดยอดแล้วก็มันไม่เหี่ยวอ่ะก็คืออากาศบ้านเขาดีนะคะ เราก็จะเดินแบบหาซื้อของกินนะคะทุกคนก็คือพี่จีนแต่งตัวทุกที่นะคะ นี่ ก็คือดอกไม้แบบฉ่ำมาก แต่ว่าร้อนนะคะพอลงมาจากทิเบตแล้วก็คือร้อนไม่ไม่ได้ร้อนขนาดบ้านเราแต่ว่าก็คืออากาศ เริ่มแบบร้อนขึ้นนะคะ
อ่าเราก็เดินนะคะทุกคนนี่เรามากินอันนี้ก็คือเป็นปลาหมึกนะคะทุกคนไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงแต่ว่าทำนานมากนะคะ แต่อร่อยมาก
ไม่เคยมาเมืองจีนเลยเด็ดขาดมาได้ครับแต่ท่านอาจจะหายากนิดนึงในเรื่องของที่นอนที่กินเอ่อหนึ่งวันชาติจีน
แต่ไม้หนึ่งก็แอบแรงนะราคา รอนานมากอันนี้ก็จะเป็นแบบ
วันชาติจีนที่ผ่านมาคือหนึ่งตุลาจนถึงแปดตุลาเอ่อสองคือวันตรุษจีน
กลางคืนนะคะที่แบบว่าเขาแบบ เมืองสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาถึงลี่เจียงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะมานอนอยู่ที่ลี่เจียงนะคะคืนนี้ห้องพักคือแบบ สไตล์ดีเวอร์นะคะเป็นสไตล์แบบจีนๆเลยเป็นบ้านจีนตื่นเช้ามานะคะนี่ เราก็กำลังขึ้นกระเช้านะคะไปที่ภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะทุกคน นี่เลยเขาให้นั่งรถบัสขึ้นไปก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะขึ้น ซึ่งแบบตื่นเต้นมากเราต้องอ่าพกถังออกซิเจนแบบขนาดเล็กนะคะไปทุกคนเพราะว่าข้างบนอากาศแบบเบาบางมากเพราะมันสูงมากนะคะออกซิเจนไม่มีนะคะเราต้องช่วยเหลือตัวเอง นี่ทุกคนเราขึ้นกระเช้ามาแล้วเหมือนแบบภาพฝันอะ มีหิมะตกแล้วก็กระเช้าขึ้นวันที่เราไปหิมะตกด้วยนะคะทุกคนปกติไม่เคยตกเลยมีฝนปรอยๆแล้วก็เป็นหิมะนะคะ นี่ทุกคนซึ่งมันตาแตกมากเลยนะแบบเราไม่เคยมาอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกแล้วมันเปิดประสบการณ์มากเลย
เขาบอกเตรียมมาถือมาแล้วก็
นี่
ลงก็
นี่เลยนะคะขึ้นมาสูงสุดแล้วนะคะ
โยนไป
สี่พันห้าร้อยหก เมตรนะคะนี่หิมะก็คือเยอะมากวันนั้นหิมะตกด้วยนะคะก็คือฉ่ำเลย เนี่ยทุกคน คือเราแบบไม่ได้มาถ่ายกับป้ายตรงนี้ก็พอใจแล้วแล้วก็ได้มาสัมผัสหิมะเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เราแบบ ได้จับหิมะแบบ เออก็แบบรู้สึกแบบภูมิใจนะคะนี่เราก็ ลงไปแล้วนะคะทุกคน ก็คือแอบเสียวนิดๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ทุกคนอันนี้คือสวย
Amazing มากเลยค่ะ
มาก
Amazing China นะคะ
เหมือนเป็นทะเลสาบแบบอะไรสีแดงหรือเปล่าเราจำไม่ได้นะคะแต่ว่าน้ำเป็นชั้นเป็นชั้นสวยมากนะคะ เราก็ยืนแอบถ่ายสักหน่อยนะคะไม่สักหน่อยแล้วก็เราแอคเยอะมากรูปเยอะมากนะคะ นี่ทุกคนแบบคือบ้านเขาอะมันหนาวแล้วก็ มันอากาศแบบพอดีอะทุกคนมันไม่ได้แบบว่า แบบหนาวเกินหรือร้อนเกินแต่ว่ามันมันก็คือสบายอะ นี่เราก็มากินเป็นหม่าล่านะคะทุกคนสิ่งที่เราใฝ่ฝันอยู่จีนนะคะ นี่เราก็มาชมการแสดงของชนเผ่าพาไซนะคะ หรือเปล่าน่าจะชื่อนี้แหละที่เราจำได้นะคะก็คือแบบอลังการมากทุกคนข้างหลังมันเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกแล้วเขาแสดงแบบใช้คนทั้งห้าร้อยคนทั้งพันคน หลายๆชนเผ่าที่เขาอะแบบอยู่ เขาก็มาแสดงให้เราดูนะคะก็แบบ ตามมาด้วยนะคะสะพานแก้วลี่เจียงนะคะทุกคนก็คือมันแบบเสียวนะคะทุกคนถ้าตกลงไปนั่นก็คือตุยนะคะ นี่เลยแล้วก็มี พี่ชายจีนนะคะมาสปีกกับเราซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่องค่ะ นี่อันนี้เขาจะไต่ ไต่ข้ามนะคะทุกคนหวาดเสียวเกิน ตอนแรกว่าจะไปเล่นนะแต่ไม่ไหวพอแล้ว พี่คนนี้ก็คือขับรถซิ่งมากฉันกรี๊ดกรี๊ดทุกโค้งนะคะที่เขาขับคือซิ่งมากไม่ผ่อนเลยนะคะ นี่เราก็จะมาตรงนี้นะคะ ซึ่งชื่อว่าอะไรเราก็ไม่รู้นะคะน้ำหยดหรือเปล่าอ่าอุทยานน้ำหยดนะคะ สวนดอกทิวลิปที่เราแบบใฝ่ฝันว่าจะเจอดอกจริงมาเราก็ได้จับมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินอุ้ยหมาสุนัขตัวนี้คือแบบใหญ่มากเขาเลี้ยงแต่แบบนี้นะทุกคน ข้างทางก็คือแบบมีความเป็นจีนแล้วเราก็จะมาซื้อของฝากนะคะทุกคน อันนี้ก็เราก็จะขึ้นรถไฟนะคะ ตื่นมาขึ้นรถไฟด้วยความเร็วสูงนะคะ ไปที่คุนหมิงนะคะ เพราะว่ามันไกลมากกว่าจะเราจะขี่รถไปจะทำให้เราเสียเวลาในการกลับนะคะ นี่ก็ถึงคุนหมิงแล้วเรียบร้อยนะคะ ไวเหมือนโกหกอีกแล้ว แล้วก็เรามาทานข้าวนะคะ ทุกคน ทานข้าวอีกแล้วนะคะ ทุกคน ทานข้าวเช้าหรือเปล่าอันนี้ แล้วก็ไปวัดนะคะ ทุกคน อันนี้เราจะนอนอยู่ที่คุนหมิงหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับ นี่เราก็ไปวัดนะคะทุกคน แล้วก็เราก็เดินทางไป ไปน้ำตกคุนหมิง ใช่เราไปน้ำตกคุนหมิงนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นน้ำตกที่เขาสร้างขึ้นเองนะคะ แต่ก็สวย แล้วก็มีตึกอยู่ข้างหลัง แล้วเราก็ไปเล่นเครื่องเล่นอันนี้นะคะ เราคิดว่ามันจะเหมือนไทยที่เราชอบเล่นแต่มันไม่แรงอะทุกคน มันเหมือนของเด็กหรือเปล่า และหลานเรานะคะก็เล่นอันนี้ก็คือแบบกลิ้ง นี่นะคะ เราก็มาที่ป๊อปมาร์ทที่เราใฝ่ฝันนะคะ นี่เราก็ซื้อไปให้หลานเรานะคะ น้องลาบูบูนะคะหนึ่งตัว แล้วก็หลานเราจัดฉ่ำมากนะคะ เต็มกระเป๋าไปเลย จุกๆ นี่เราก็มาเดินที่เป็นถนนคนเดินที่คุนหมิงนะคะทุกคน เดินอีกแล้ว แล้วก็เข้ามาที่ที่พักสวยมากนะคะทุกคนวิวตาแตก ก็ไปเดินถนนคนเดินอีกแล้ว อยู่ข้างข้างๆเลยข้างๆที่พักเราเลย อาหารก็มีแบบเยอะมากนะคะทุกคน หมาลงหมาล่าอะไรเยอะแบบแต่กินแล้วก็คือไม่ได้ถูกปากนะคะ เราไม่ใช่คนจีนเนาะ แล้วทีนี้ก็มากินหอย หอยตัวนี้ก็คืออร่อยนะ อร่อยดี มันจะเหมือนใส่กับกระเทียมอะ เออ ฟิลนั้นเลย เราคิดว่าก็อร่อยนะ แล้วก็ตื่นเช้ามานะคะ เราก็ไปวัดอีกวัดหนึ่ง ซึ่งเราจำไม่ได้ คือดอกไม้มันสวยทุกที่ทุกคน เพราะว่าอากาศมันดีมาก นี่ แล้วก็โซโชว์สเต็ปบูบาแรงหนึ่ง หนึ่งแมทนะคะ ที่วัดนี้นะคะ นี่ โชว์ความสวยเป็นหนึ่งแมทนะคะ ทานข้าวอีกแล้วทุกคน อันนี้มื้อสุดท้ายที่จีนนะคะ ก่อนเราจะกลับ นี่เขาก็มีโชว์แบบกินน้ำส้มแบบไม่ธรรมดานะคะ น้ำส้มแบบร่อนเอวได้ด้วยนะคะ นี่เลยเขาก็มีแบบโชว์การแสดงสำหรับชนเผ่า นี่เลยกลับแล้วนะคะ See you ประเทศไทยนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ประเทศไทยก็คือไวเหมือนโกหกอีกแล้วนะคะ ก็คือแค่หลับตาลืมตาขึ้นมาเราก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยไปที่อุดรนะคะ นี่เลยกลับแล้วนะคะ บุยบุยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะคะ ก็คือแบบว่าเราก็ประทับใจประเทศจีนมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากไปเที่ยวนะคะ ก็จัดเลยนะคะ สวยทุกที่จริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้รอกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ คลิปใหม่รออยู่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ